สวัสดีค่ะท่านผู้ชมพบกับนางแม ชาแนลนะคะ คลิปนี้จะเป็นความฝันเด่นประจำวันวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคมค่ะนำความฝันของคนอื่นมาฝากท่านผู้ชม เผื่อว่าท่านผู้ชมจะใช้เป็นแนวทางสำหรับกดหนึ่งและกดสองในวันนี้นะคะ ส่วนท่านผู้ชมที่รอความฝันเพื่อจะไปใช้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลวันที่หนึ่งมิถุนายนนี้ค่ะ ท่านผู้ชมเลื่อนไปดูความฝันสุดท้ายนะคะ เป็นความฝันต่องวดค่ะ ก่อนจะไปดูความฝันเมื่อวานนี้สลากกินแบ่งรัฐบาล เก้าศูนย์สาม และ เก้าเก้า นางแม่ค่ะ ขอแสดงความยินดีกับท่านที่โชคดี และขอเป็นกำลังใจให้กับท่านที่ผิดหวังนะคะ สำหรับคลิปนี้มาดูความฝันของคนอื่นเลยค่ะ ขอขอบคุณและขออนุญาตเจ้าของข้อมูล เจ้าของความฝันนะคะ ฝันแรกค่ะ ท่านสมาชิกผู้หญิงท่านฝันว่าตัวเองเดินผ่านกระถางธูป แล้วท่านมองเห็นธูปหักลงมาเป็นตัวเลขเจ็ด ท่านผู้ฝันแปลตัวเลขและชอบที่ หกสามเจ็ด หนึ่งหนึ่งเจ็ด และ หนึ่งเก้า ฝันต่อมานะคะ ท่านสมาชิกผู้ชาย ท่านฝันว่าคุณแม่เสียชีวิตนานแล้ว ละเมอพูดออกมาว่า แปดสองสี่ สำหรับความฝันนี้นางแม่ไม่มีรายละเอียดอายุของคุณแม่นะคะ เพราะว่าความฝันนี้นางแม่แอบส่องมาฝากท่านผู้ชมค่ะ ฝันต่อมานะคะ ท่านสมาชิกผู้หญิง ท่านฝันว่าไปบ้านแฟนเก่า มีคนปาหินมาใส่ท่าน แต่ไม่โดน แล้วจู่ๆท่านเห็นมีรถคนอื่น ขับพุ่งเข้ามาที่บ้าน บ้านเลขที่ที่ท่านฝันถึงคือ หนึ่งเจ็ดสามทับสี่ ฝันต่อมานะคะ ท่านสมาชิกผู้หญิงท่านฝันว่าตัวเองขับรถ ขับอยู่ดีๆ แล้วจู่ๆไฟค่อยๆลุกติดที่หน้ารถของท่าน ทะเบียนรถที่ท่านขับในฝันคือ เจ็ดเจ็ดห้าหนึ่ง ฝันต่อมานะคะ ท่านสมาชิกผู้หญิงท่านฝันเห็นงูเขียวตัวใหญ่มากเลย เลื้อยเข้ามาที่ห้องน้ำที่บ้านของท่าน บ้านเลขที่ สามหกหนึ่ง หมู่ เจ็ด ฝันต่อมานะคะ ท่านสมาชิกผู้หญิงท่านฝันว่าตัวเองถามเพื่อนในฝันว่าหวยออกอะไร ในฝันเพื่อนตอบกลับมาว่าตัวเลขที่หวยออกคือ หนึ่งห้า และ หนึ่ง เจ็ด ฝันต่อมานะคะ ท่านสมาชิกผู้หญิงท่านฝันว่าตัวเองถูกจับในคดีฆ่าคนตาย ท่านผู้ฝันอายุ สี่สิบสาม ปี เลขท้ายบัตรประชาชนของท่านคือ สามแปดเก้า ฝันต่อมานะคะ ท่านสมาชิกผู้หญิงท่านฝันเห็นคนผู้หญิงกวาดพื้น แล้วก้มลงไปหัวของเขาขาด ในฝันท่านเห็นเป็นผู้หญิงลาว และเห็นเขียนป้ายเขียนเป็นภาษาลาว เป็นตัวเลขคือ เจ็ดห้า ฝันต่อมานะคะ ท่านสมาชิกผู้ชาย ท่านฝันว่าตัวเองเดินไปไล่ควายที่กินหญ้า จากนั้นจึงขับรถต่อไป และจอดรถลงไปดูคนเลี้ยงควาย แต่แล้วกลับมาปรากฏว่ารถท่านหายไป ทะเบียนรถที่ท่านฝันถึงคือ แปดสี่สองเก้า ฝันต่อมานะคะ ท่านสมาชิกผู้หญิงฝันว่าตัวเองได้หามศพเน่าขึ้นไปที่บ้านสองชั้น บ้านเลขที่ของท่านคือ ห้าทับสามหนึ่ง ฝันต่อมาค่ะ ท่านสมาชิกผู้หญิงท่านฝันว่าตัวเองได้ถ่ายรูป แต่แล้วก็มีผีติดที่รูปถ่ายมาด้วย แล้วท่านได้ยินเสียงคนพูดมาว่าหวยจะออกตัวเลข เจ็ดสาม และ เจ็ดหนึ่ง ฝันต่อมานะคะ ท่านสมาชิกผู้หญิงท่านฝันว่าหวยออกแล้วนะ ในฝันท่านเห็นตัวเลขสีแดง และในฝันท่านไม่ถูกลอตเตอรี่ ตัวเลขที่ท่านเห็นสีแดงคือ เจ็ดเจ็ด ฝันต่อมานะคะ ท่านสมาชิกผู้ชาย ท่านฝันว่าลอตเตอรี่ประเทศเพื่อนบ้าน หวยบานที่ออกคือ ห้าหกหนึ่งเจ็ด ฝันต่อมานะคะ จะเป็นความฝันสุดท้ายของคลิปนี้ที่นางแม่นำมาฝากท่านผู้ชม และเป็นความฝันต่องวดในคืนวันที่ สิบหก พฤษภาคมค่ะ ท่านสมาชิกผู้หญิงท่านฝันว่าพระเขียนตัวเลขให้ เขียนเป็นตัวหนังสือสีแดง ในฝันท่านเห็นสี่ตัวคือ สี่หกห้าเก้า ความฝันและตัวเลขที่นางแม่นำมาฝากท่านผู้ชมนะคะ เป็นเพียงความเชื่อและความคิดเห็นส่วนบุคคลค่ะ นำมาให้ท่านผู้ชมพิจารณาเพื่อใช้เป็นแนวทางสนับสนุนตัวเลขที่ท่านผู้ชมชอบนะคะ ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังค่ะ คลิปนี้นางแม่ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ ขอขอบคุณทุกทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังนะคะ ขอให้ทุกทุกท่านโชคดีมีความสุขทุกทุกวันค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ